เรียบร้อยครับผมเจ้าสมิงจัดให้นะครับ โหนึกว่าจะไม่ได้นะครับ ใส่แช่ตั้งนานเลยครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โหเต็มข้อฝังลงไปในเนื้อครับ นี่ดูคืนครับ หลุดไม่กี่หลักครับ นี่หลุดประมาณ อ่า ห้าหลักนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหลักนะครับ โอ้โหเรียบร้อยครับตัวนี้ครับ ยังดุเลยครับเสียงกัดกัด ดินนะ นี่ครับ ดูขาครับ ขาสั้นมากเลยครับตัวนี้ ยังสั้นนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูปีก สนับปีกเรียงดีครับแต่ว่าขนค่อนข้างจะแหลมนิดนึงครับ นี่ฮะ ครับสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมอีกแล้วครับนกเขาใหญ่ภูฝอยลมครับวันนี้ มีโอกาสพาสมาชิก เอฟ ซี ของเราต่อนกเขาใหญ่กันเหมือนเดิมเช่นเคยครับแต่ว่าวันนี้เราเอานกกระโจมมาเจ้าสมิงครับ ช่วงนี้จะเป็นนกกระโจมบ่อยครับเพราะว่านกผูกขาของเราเข้าผสมนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่หมายแล้วนะครับมันนะครับตอนนี้ผมรู้สึกว่า ได้ยินเสียงตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ ตัวนี้มีเรียกคำคูคำด้วยครับ ลองดูว่ามันจะฟุกไหมครับได้ตัวไหมเดี๋ยว ไปลุ้นกันครับ นี่ครับ โอ้เรียกแล้วครับมันก็เรียกแล้วโอ้ตีตะไลพี่ นี่ครับไปนู่นแล้วครับ โอ้ ยาวเลยครับไม่รู้จะกลับมาไหมแต่ว่า น่าจะห่วงอยู่แถวนี้ ลองดูครับ เป็นป่ารกเลยตอนนี้เดี๋ยว หาทางไปครับ มุดไปนะฮะ โอ้ตีตะไลหนีเราไปแล้วมันจะกลับมาไหม เนี่ยครับ มันน่าจะหวงอยู่ต้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับ น่าจะหวงต้นนี้ด้วยนะครับ นี่เลย ถึงหมายเรียบร้อยแล้วครับ เอาลองดูครับ ตรงนี้น่าจะเป็นสระน้ำนะครับ ที่ดูไว้ ที่ดูดูน่าจะเป็นสระน้ำครับตรงนี้ ริวตันครับ โอ้ไม่ตันพี่น้องเอ๋ย เฟืองครับ มีกุกครับแต่ว่ากุกนานๆกุกทีฮะ ไอริวนะครับตรงนั้น โอ้ตรงนั้นก็เหมาะครับนี่ เราลองเลือกหมายดูครับ มีตัวหนึ่งขันอยู่ตรงนู้นนะครับ อ่าหนึ่งกุกครับส่วนทางนี้เป็นริวนะครับไม่รู้ว่าตัวไหนจะมานะครับเดี๋ยวลุ้นกันครับ สำหรับไม้แรกกับเจ้าสมิงนะครับนกกระโจมของเรา ลุ้นกันครับว่ามันจะได้ตัวไหมครับวันนี้ ตอนนี้เจ้าลิวมาครับผม ลิวมาครับเกาะอยู่บนยอดตรงนั้นครับ นกเราขันโยนไม่กี่คำนะครับมันตีตะไลมาเลยครับ ตีขึ้นบนฟ้ามาเลยครับผมดิ่งเข้ามาหาเลย นั่นครับขันโยนแล้วครับ ครับผม ไปต่อหลักที่สองกันเลยนะครับตอนนี้ หลังจากที่หลักแรกครับผมนี่เจ้าสมิงเหมือนเดิม หลังจากที่หลักแรกนะครับเจ้าของที่มานะครับผมเจ้าของนามา เราก็เหี้ยวไปครับนกกำลังเข้าเถียงพอดีแต่ว่า สงสัย เขาจะไม่อยากให้ต่อนะครับย้ายมาหลักที่สอง นี่ครับ มาหลักที่สองนะครับลักษณะพื้นที่โดยรอบครับตรงนั้นก็จะเป็นสระน้ำนะครับ มีสระน้ำมีหนองน้ำ เนี่ยมีกิ่งไผ่แห้งอย่างนี้ครับ เหมาะเหมาะเวลามาเกาะครับเวลานกมันมาเกาะก็จะเหมาะนะครับ วันนี้มีต้นไม้รอบพอดีเลยครับตรงนี้ก็จะ สามารถมองเห็นเป็นที่โล่งครับ ทุ่งนา ลงหากินแถวนี้ครับ แล้วก็น่าจะหวงสระลูกนี้แหละเพราะว่าหน้านี้เป็น มันเป็นหน้าแล้งนะครับ นกน่าจะหวงสระนี่นะครับ เราก็จะใส่ตรงนี้ครับ นี่ ปักคืนใส่ตรงหญ้าตรงนี้เลย เดี๋ยวลองดูครับว่าจะได้ตัวไหม ลองดูครับเนี่ยว่าจะเหี้ยวอีกหรือเปล่าครับ ไม่รู้ว่าจะมาไหมนะครับเพราะว่าเหยี่ยว มีเหยี่ยวบินไปบินมาอยู่สองสามตัว ลองดูครับ ลงแล้วครับ เรียบร้อยครับ บินแล้วครับผม ติดแล้วนะครับผมเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผมเจ้าสมิงจัดให้นะครับ โหนึกว่าจะไม่ได้นะครับ ใส่แช่ตั้งนานเลยครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โหเต็มข้อฝังลงไปในเนื้อครับ นี่ดูคืนครับ หลุดไม่กี่หลักครับ นี่หลุดประมาณ อ่า ห้าหลักนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหลักนะครับ โอ้โหเรียบร้อยครับตัวนี้ครับ ยังดุเลยครับเสียงกัดกัด เดี๋ยว ดินนะ นี่ครับ ดูขาครับ ขาสั้นมากเลยครับตัวนี้ อย่างสั้นนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูปีก สนับปีกเรียงดีครับแต่ว่าขนค่อนข้างจะแหลมนิดนึงครับ นี่ฮะ คอสั้นดีครับตัวนี้ไม่มีเสี้ยนนะครับ สีขามก็ แบบนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นหลิวหรือว่าสองกุกครับนี่ครับดูหน้าดูหัวครับ เนี่ยเจ้าสมิงจัดให้ครับ นะครับเฉลยของเจ้าสมิงนะครับ เราต่อกันกลางแดดเลยครับ นี้เริ่มจะหอบแล้วมันดิ้น <laughs> ครับเร่งเอานกนะครับแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้บินมาตรงนั้นนะครับ กิ่งไผ่แห้งเลยครับ ตามที่เราคาดไว้ครับลงเรียบร้อยจัดไปหนึ่งแต้มครับ หลักที่สองนะครับ ตัวนี้น่าจะสองกุกครับเพราะว่าไอ้หลิวเฟืองยังอยู่นะครับ หลิวแกมยังอยู่ครับ นี่ครับ หลุดแค่ห้าหลักครับ แก่แป๊บเดียวไปหลักใหม่ต่อครับ นี่ครับ เฉลยใส่ถุงไว้ครับ ดูที่ถุงออกกัน ชึบเข้าไปครับ เรียบร้อยครับผม สองกุก เจ้าสมิงจัดให้ ครับผม ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง หลักที่สามแล้วนะครับ ไม้ที่คิดว่าจะมีตัวครับ ตรงนี้ก็จะ น่าจะมีตัวครับ ตรงนู้นจะมีสระน้ำนะครับ แต่ดูจากพื้นที่น่าจะโอเคครับ เดี๋ยวลองดูครับ นี่ฮะ มันมีนกขาบด้วยนะฮะ นกขาบออกไปแล้วครับ นี่ครับบินมาแล้วครับ ขึ้นเกาะบนต้นประดู่ครับ มาแล้วครับผม โอ้อย่างเหมาะเลยครับ ถ้าใส่คันนาตรงนั้นได้น่าจะดี มันบินไปแล้วครับ บินออกไปโน่นแล้วครับ โอ้ไปอย่างไกลเลยครับนี่ นั่นครับไปเกาะ เกาะต้นสะเดานะครับโอ้กลับมาแล้วครับ ไม่เกาะครับมัน น่าจะเจอคนครับตกใจครับ บินข้ามถนนไปเลยครับ ยาวเลยครับทีนี้ ไม่รู้จะกลับมาไหมนะครับแต่ว่าเราก็จะ ลองใส่ดู ตรงนี้เลยครับเหมาะเหมาะมากครับ เนี่ยเพราะว่ามันมันบินมาเกาะตรงนี้นะ เราก็จะซุ่มอยู่ข้างในนะครับ นี่ฮะ เราจะซุ่มอยู่ในนี้ครับ ใช้ผ้าพางแล้วก็นั่งอยู่ตรงนี้ครับ นั่งดู เนี่ยครับเมื่อกี้มาเกาะต้นนี้เลย ผมว่ามาแน่นอนครับตัวนี้ ลองดูสำหรับไม้ที่สามของเจ้าสมิงครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เหมาะนะครับ อ่าตรงนี้ก็เหมาะครับ เนี่ย เราก็จะใส่ตรง ตรงนี้เลยครับ นี่ครับ ได้ยินเสียงขันนะครับ นี่ตัวหนึ่งครับ นี่ครับตัวหนึ่งอยู่บนต้นนั้นนะครับ นะครับ ลองดูครับเผื่อ มันฟุกครับ ขี้นกเขาใหญ่ครับนี่ครับ นี่ฮะ เต็มเลยครับ นอนบนนี้แน่นอนเนี่ย ลงแล้วครับ ลงแล้วครับ ตีกระโจมเลยครับ นี่ครับวนไปแล้วครับ คูอ่างหนึ่งคำครับ ว้าว คูอ่างคำหนึ่งครับ โอ้เดินกลับมานะครับ เดินมาข้างหลังนะครับ เดินหนีแล้วครับ ครับผม หลังจากไม้เมื่อกี้นะครับผมมัน เข้ามาแต่ว่ามันลงข้างหลังครับลงแล้วก็วิ่งลงทุ่งนาไปเลยครับ แบตเตอรี่กล้องก็หมดพอดีครับ แล้วก็ไม่เข้ามาสู้เลยนะครับก็เหี่ยวไปครับ เดี๋ยวเรา จะกลับบ้านเลยนะครับวันนี้สรุปก็คือได้ตัวเดียวครับ ได้น่าจะเป็นสองกุกครับ แต่ก็มี มีมีเรียกครูครับมีหมุนอยู่ครับ เสียงดีอยู่ครับ ไอตัววันนี้ เดี๋ยวเรา กลับเลยนะครับ สรุปยอดเจ้าสมิงได้หนึ่งแต้มครับ วันนี้ นี่ครับ เนี่ยฮะ สรุปเจ้าสมิงได้หนึ่งแต้มครับวันนี้ได้ตัวเดียว ก็ วันนี้เราก็จะกลับแล้วครับนกก็เหนื่อยมาพอสมควรครับเพราะว่าดึงนานแล้วก็ตากแดดครับ ไอตัวนี้ต่อตากแดดได้ทั้งวันครับเนี่ยไอสมิงครับ กราบขอบคุณอาจารย์ทุกท่านครับผมที่ติดตาม รับชมมาโดยตลอดนะครับผมที่ติดตามรับชมครับ นกเขาใหญ่ภูฝอยลมครับถ้าเกิดมีโอกาสครับผมก็จะมา มาแจกเฉลยนะครับผมแล้วก็มา ต่อนกให้ดูเรื่อยๆครับผมวันนี้ฝากติดตามผลงานเจ้าสมิงด้วยครับ เผื่อมีตัวเด็ดๆตัวดีๆครับผมครูอ่างหรือว่า ยังไงเราจะแจกนะครับผมขอบคุณมากครับ